แค้นจัดยิงสอเสือสอเสือดับพรุนทั้งคัน
สอสอ
ไม่ใช่ยิงเสือสองตัว
ผู้คนสมัยนี้มันทำให้ใจไม้ใส่ระกรรม เข็นฆ่ากันได้ขนาดนี้
นั่นน่ะสิหลวงพี่ดู คุยกันรู้เรื่องมันก็ไม่คุยกันมันฆ่ากัน มันทำกันได้ผมว่ามันไม่มีศีลธรรมประจำใจอะคนเดียวนี้ ไม่รู้จักอายพวกสัตว์เดรัจฉานมันบ้าง นี่ผมเคยเห็นนะหมาแม่ลูกอ่อนนอนให้ลูกลิงกินนม มันเอื้อเฟื้อกันขนาดนั้นแล้วคนเนี่ยน่าจะอายสัตว์ หลวงพี่เคยเห็นลูกสิงโตไหม
ไม่เคยเห็น
ผมก็ไม่เคยเห็นนะ
โอ้ย
โอ้โห โอ้โห หลวงพ่อโอ้ยฝุ่นลงหมดแล้วทำอะไรเนี่ย
อ้าว ก็ทำกิจของสงฆ์ไง แล้วทำอะไรกันอยู่น่ะ
ช่วยกันอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ครับ
คันเดียวกันเลย
ไม่ใช่คนละคันอันนี้ไม่มีรอยลูกปืน ป้ายแดงด้วย
รูปไหนครับหลวงพ่อ
ก็อาตมานี่แหละ
อ๋อ
มีธุระอะไรเหรอโยม
นมัสการครับหลวงพ่อ
เจริญพร
คือผมออกรถมาใหม่ครับป้ายแดงมือสองวิ่ง700 ฟโลเองหลวงพ่อซื้อสดครับขี้เกียจผ่อน ก็จะมารบกวนให้หลวงพ่อช่วยเจิมหน่อยได้ดูเป็นสิริมงคล นี่พระประธานใช่ไหมครับ ที่ชาวบ้านเขาช่วยกันสร้างเอาไว้ตั้งในโบสถ์
นี่แหละ มันต้องเจิมโยม เพราะโยมน่ะเป็นคนขับรถไม่ใช่รถอ่ะมาขับโยม แล้วอีกอย่างก็อย่าเพิ่งไปล้างนะช่วงนี้เอาเก็บไว้สักอาทิตย์นึงก่อนแล้วค่อยล้างออกล่ะ
ต่อไปนี้ผมจะไม่นอนตะแคง ผมจะนอนหงายให้ครบ7 วัน <laughs> คนเรานี่งมงายจริงๆนะมัวแต่ไปเจิมรถ ผมจะอาบน้ำแค่หัวไหล่ครับหลวงพ่อ
เจริญพรนะ นี่โยม แล้วอย่าลืม5 ดีซะล่ะ คิดดีทำดีพูดดีคบคนดีอยู่ในสถานที่ดีๆ จำไว้นะโยม เจริญพร อะไรวะเฮ้ย ทำไมญาติโยมมาหลายคน
โอ้ย เต็มเต็ม